เออนั่นแหละอีกพันสามร้อยสิบสี่เออคิวมาต่อสวย ไหลไปไหลไปลูกเออนั่นแหละร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะโอ้โหดูไม่ทันนะช็อตเมื่อกี้โอ้โหช็อตนี้ได้มันเต็มแล้วเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนักเสี่ยงโชคทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Egypt Book of Mystery นะ หรือว่าเกมพิเศษของเราจากค่าย พี จี นะ วันนี้ผมอยู่ที่ เว็บ ยูฟ่า สามหกเก้า นะครับ ก็วันนี้เอาทุนมา ห้าร้อย นะ แล้วก็มีเศษอยู่ เจ็ด บาทนะ ห้าร้อยเจ็ด บาทนะ วันนี้เราเราเล่นไม่รีบครับ ปั่นไปเรื่อยนะ วันนี้จะไม่จะไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่นะ วันนี้ แต่ตาแรกอ่ะ เดี๋ยวขอขึ้นเป็นแปดบาทเลยแล้วกัน ลองเทสดูก่อนนะ มันไหล มันไหลดีหรือเปล่านะวันนี้ แถวไม่ค่อยสวยด้วยวันนี้ โอเคครับ ได้เป็น เค นะ โอ้ คิวไม่มานะ คิวแถวสาม เฮ้ย เสกว่ะ เออ เอ มาสวยครับ สี่สิบแปด บาทช็อตนี้ ลูกตา หืม เคลียร์ เอ เราได้ เอ มานี่มันหงุดหงิดนะ จริงๆ ก็ไม่ได้มาเล่นนานแล้วนะ เกมนี้ โอเคครับ สวยครับ สิบ บาท ช็อตนี้ ลูกตา โอ้ยังได้เป็น A กับ J นะ ลูกตามาแถวสาม ไม่มานะ คิวก็ไม่มานะโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ซื้อเลยแล้วกันนะ แต่เดี๋ยวผมผมดูก่อน สี่ร้อยเก้าสิบห้า มันต้อง กี่บาทนะหก ในสี่ร้อยห้าสิบ โอเคไป สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ ลองวัดไปก่อน เฮ้ย มี มีลุ้น ห้า scatter ว่ะ ขอลุ้นก่อนนะ มาไหมเนี่ย สองแถว แถวสุดท้าย โอเคครับ โอ้โห มา มาแถวสุดท้ายนะ ห้า scatter นะ เอาไงดีเนี่ย กดไปเลยแล้วกันนะ สิบสองหมุน ห้าฟรี ไม่ใช่ สิบสองหมุนคูณห้า เออ เบลอช่วงนี้ โอเคครับได้เป็น K นะ เจ็ดสิบสองบาท สิบ A โอ้โหได้เป็น Q นะ โอเค A มาสวยครับ ยังได้เป็นสิบอยู่ J มาแถวแรกหน่อยดิ ตุ๊กตา ไม่มานะ โอเคครับช็อตนี้ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทนะ แล้วก็ยังเหลืออีกสิบฟรีนะครับ โอเคครับ ได้เป็นลูกตานะ J กับ K ไม่มา เอ้ย อย่ามืดสิ เอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โคตรวืด บ้าหรือเปล่าเนี่ย โห พิเศษก็ไม่ไม่เสกเลยนะ ได้มาเป็นสิบนะ งูกับเค อะไรวะเนี่ย แจกตาแรกตาเดียวจริงๆนะ โอ้โห ซื้อไปสี่ร้อยห้าสิบได้คืนมาหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทนะ โห โคตรขาดทุนเลย โอ้ย อ่ะ หมุนหมุนไปเรื่อยๆครับ ขอ A นะ งูปากเต็มช่อง ได้เป็น K นะ ไม่รีบร้อนนะวันนี้ เราเล่นเรื่อยๆนะ วันก่อนเราก็แตกไปเยอะ เยอะแล้วนะ วันนี้ก็มาขำๆนะ ลองมาปั้นทุนน้อยๆบ้างนะ คือช่วงนี้ผมแนะนำเล่นทุนห้าร้อยอ่ะดีนะ มัน มันเล่นได้ยาวๆนะ ทุนห้าร้อยอ่ะ ห้าร้อยหนึ่งพัน ถ้าทุนร้อยสองร้อยผมลองเล่นแล้วมัน มันมาแป๊บเดียวจริงๆนะ มันต้องใช้เวลาครับ K ได้เป็นกลางเขนนะ K Q โอเค ได้สิบกับ Q นะ K มา อืม ไม่มานะ ไปผมขอออโต้ทั้งสิบตานะ เขาว่าดีนะ กดสลับอะสลับอย่างละสิบอย่างละสิบอะ หมุนธรรมดาสิบตาแล้วก็ออโต้สิบตานะ ถ้ามันไม่ค่อยคำนวณนะเราก็เราก็ใช้แผนนี้ก็ได้ ก็ค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ อุ้ยพี่เสก เออ คิวมา สวยครับ อ๋อเจไม่เจท้องแรก ไม่มานะ เป็นไม้ไม้คู่นะ ไม้ไขว้ เจมา ไม่มา กระตุกกระตุกหน่อยหน่อย โอเคครับสิบ เออนั่นแหละ งูมาขวางนี่ก็วะ ได้เป็นเจนะเออพอกดพอกด auto แล้วมันคำนวณดีนะ แบบนี้ ยังไงช็อตนี้ มาตอนสุดท้าย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะมาผมกดเทอร์โบเลย ตามสูตรนะตามสูตรเอ้า โหกดเทอร์โบตาเดียวเข้า free spin เลยนะท่านผู้ชม ได้สี่ scatter นะ ถ้ามันเข้าฟรีอย่างนี้ก็ขอสุ่มหน่อยครับ เออสิบห้า คูณสิบไป เออนั่นแหละสิบห้าคูณสิบนะโอ้ย แตกแน่ๆไว้ตาเนี้ย แม่งอะไรก็อะไรก็เป็นใจนะ เข้า free spin แถมได้ตัวเยอะสุดเลยนะ โอเค เอองั้นแหละ เจ เอ็น เค นะ เอ มาไฟโอ้ได้เป็นกางเขนนะสวย เออช็อตนี้สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะ สวยๆไป สองร้อยยี่สิบห้า แล้วก็มันทุนอีกสองบาทนะสองร้อยยี่สิบเจ็ดมา เหลืออีกตั้งสิบสามหมุนนะ ขาดลูกกระดาษแถวสอง ตัวเดียวเลยนะเมื่อกี้โอเคครับสวยครับช็อตนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท เอแถวสามไม่มานะ โอเคโอเคมาเรากลับมาคืนทุนแล้วนะ พร้อมกำไรอีกสามสิบแปดบาทนะ โอ้ย เสกเออคิวเจนั่นแหละ อุ้ยจิ้มอีกแล้วเอเออสวย ไว้ไขว้หน่อยเอองั้นแหละ สวยๆอะไรไปยาวๆครับพี่เสก สวยงามครับช็อตนี้ ได้มาอีกสี่ร้อยแปดสิบห้านะตอนนี้ กำไรฟรีนี้ แปดร้อยห้าสิบหกบาทแล้วนะ ขอสิบ ได้เป็นเคนะเจมา สิบมันมาสิบแถวว่ะ เคตอนนี้สิบมาสวย เจ ไม่ค่อย เคลียร์สิบแล้วได้สิบอีกอะ อะไรวะเนี่ย คูณยี่สิบแล้วนะตอนเนี้ย ขอปังๆอีกสักช็อตสวยครับจังหวะนี้เอเอออย่างนั้นแหละ กางเขนกางเขนแถวแรก ไม่มานะ เข้ามานี่ก็บันเทิงนะช็อตนี้ คิวนะสวยเจมา ได้เป็นกางเขนนะ ครับเลยสามหมุนนะ สองหมุนนะ อัตราสุดท้าย โอเคครับไม้ไขว้ แปดสิบสองบาท ก็ ตานี้ก็ได้มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเอ็ดบาทนะเออ ตอนนี้ก็กำไรอยู่นะ กำไรมาเกือบสามเท่านะท่านผู้ชม ก็ถ้าใครเล่นเองผมแนะนำให้ถอนได้เลยนะตอนนี้เราได้กำไรมาเท่าตัวแล้ว แต่สำหรับผมมันไม่พอครับวันนี้ ยังไงเราก็ต้อง ไปต่อนะ แต่ตอนนี้ผมคิดอยู่จะซื้อหรือ จะซื้อหรือจะกดกดเองดีวะเมื่อกี้กดเองเข้าเลยนะ เทอร์โบตาแรกมันก็มาเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวคิดก่อน ไปไปต่อเว้ย เมื่อกี้เรากดเทอร์โบไปตาเดียวใช่ไหม เออทีนี้เรากดเทอร์โบต่อไปสักสิบตา ขาด scatter ตัวเดียวนะ โอเคสวยครับไม่ค่อย เอออย่างนั้นแหละลูกเค โอเคสวยๆจะเป็น A นะ โอ้ยขาด K ช่องแรกนะ โอ้ยสวยครับช็อตนี้เป็นช่องนะ เออกางเขนมาแถวแรกหน่อย เป็นสิบนะ แต่ได้เป็น A อยู่ กางเขนแถวแรกหน่อย โอ้ไม่มานะเป็นไม้ไขว้ กางเขน ไม่มาเว้ย เก้าสิบหกบาทสวยนะช็อตนี้ ค่าตัวเดียวอีกแล้วอ่ะ อุ้ยไป auto มา ลูกตาสวยครับ สวยได้ K ต่อนะ เออ K กับ Q เดี๋ยวช่องหน่อย scatter อีกสองตัวเนี่ย ไม่ลงเลยวะ เอ้ชักวืด K มา K สิบ เนี่ยล้าง K แล้ว K ก็มา J นะตอนนี้โอเคสิบกับ A แล้วกัน K นะ Q เอองั้นแหละลูกสวยๆห้าสิบแปดบาทนะหมุนนี้ J ช่องสามมาไขว้แถวสองเออได้เป็น J นะ ไม่ไขว้เออยังได้อยู่โอ้ยสวยว่ะยาวๆเออนั่นแหละลูกตามาช่องแรกสิบ อืมไม่มาแต่สวยนะช็อตนี้โหถ้าช็อตนี้ข้างใน free spin นี่ผมบอกเลยนะแตกยับแน่นอนนะช็อตนี้ ขออนุญาตปิดเทอร์โบนะ หมุนธรรมดานะ ต้องสลับกันนะครับพอสลับแล้วแม่งเข้าเลยนะเฮ้ยพี่เสกเสกโอ้โห ขาดกางเขนแถวแรก นะครับได้เป็นเจนะ อุ้ยเสกอีกแล้วเฮ้ยเสกบ่อยไว้ตอนนี้ โอ้โหแล้วมาทั้งตัวใหญ่เอ้าเสกอยู่ เออยังได้เป็นสิบสวยเคต่อเอมาช่องแรก ไหลไปยาวๆลูกไหลไปยาวๆโอ้ลูกตา เปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่เลยอะ โอเคได้เป็นเคนะ สิบช่องสอง มาทำไมช่องสาม ไม่รีบนะหมุนไปเรื่อยก่อน ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวเราค่อยซื้อนะ เฮ้ยชักจะวืดว่ะ ชักลูดว่ะดูดิ แม่งไม่มาเลยอ่ะขออนุญาตเพิ่มเบ็ดนะมันยี่สิบบาทเลย เบ็ดยี่สิบออโต้อีกสิบตา นะครับได้เป็น K นะ Q โหไม่มาเลยวะ เบ็ดยี่สิบของเราทำไมมัน ทำไมมันช่างมันช่างรูดล่ะ ดูดิหูแม่งรูดยับเลย เบ็ดยี่สิบ หูไม่มาเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โหโคตรวืด เฮียไม่ไหววะมาเซอร์โบต่อ สิบตานะ โอเคเฮ้ย ลุ้น scatter ตัวว่ะมาไหมเนี่ย โอ้โห จะดูเคแถวสองไม่มา เคแถวสองมาเมื่อกี้ผมว่าล้างกระดานน่าจะลงเลยอะ ไม่ไม่มาเลยโถแล้ว bet ยี่สิบด้วยนะ ถ้ามานี่ผมบอกเลยอะ บันเทิง โอเคเป็นสิบนะเจแถวแรกหน่อย อุ้ยมาเป็นคิวเฉย เออ เออ เอาเข้าไป ดูมัน อะไรจะรูดปานนั้นเนี่ยดูกดไม่มาเลยนะ โอ้โห ไป ออโต้สิบตาเออเค สิบ ขวางเต็มช่องเอาไปเป็นโอเคแล้วเป็นเคเต็มกระดานนะจังหวะนี้คิวเออ เจมาช่องสามโอ้ยได้เป็น Y สวย ดูดิ ไม่ รูดรูดยับเลยนะจะจะเหลือพันเดียวแล้วเนี่ย มันรูดเก่งเหลือเกิน ไม่เข็ดเราไม่เข็ดไปขอหมุนธรรมดาต่อนะ เอ้ย มันอ่านทางเราออกวะ อุตส่าห์กดตามสูตร ดูมันดูมัน โอ้โหกดไม่มาเลยแล้วโหแล้วมาซะตัวเล็กเล็ก มาซะเจสามตัวงี้ได้ได้มาบาทหนึ่งงี้โอ้โหน้ำตาจะไหล เออ ลูกตาเอนะ ได้อยู่ตุกลูกตาต่อช็อตนี้ นั่นแหละลูกสามสิบสองบาท เฮ้ย scatter มาเร็วดิเฮ้ย โอ้โห มันรอตั้งสองอันก็ขาดอีกแค่สองอันเองอะท่านผู้ชม เออเจ คิว โอ้ไม่ค่อย จบเลยอย่างนี้ เราได้ไม้ไขว้นะสวย ช็อตต่อไปมันเล่นไม่ได้อะมันขวางขนาดนั้น โหไอ้ scatter ไม่ชอบมาป้วนเปี้ยนวะ เค อ่า double J นะ เคเอ้ยไม่มาทีอะเค โหไม่มาเลย รออยู่นะตัวเดียวนั้นน่ะ สิบนะช็อตนี้ อ่ะ ไม่ไหวแล้วช็อตนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืม ลืมปรับ bet นะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ อีก อ๋อสิบมันเจ็ดร้อย สี่ร้อยห้าสิบนี่แหละไป เอาวะมีลุ้นห้าตัวอีกแล้ววะ อ่ะห้าตัวเว้ย หกหกดิจังหวะต้องหกแล้ว ตัวที่หกตัวที่หกมาหน่อยลูก อีกแถวสุดท้าย เออหกหกตัวนะรอบนี้ scatter อันมันนานแม่งให้หกตัวเลย หกตัวมาขนาดนี้ สุ่มไปเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหได้เจ็ด อย่าบอกนะเจ็ดคูณหนึ่งอ่ะ เออคูณสิบเองดิ หมุนเจ็ดคูณหนึ่งมานี่น้ำตาไหลนะ โหแต่แค่เจ็ดหมุนว่ะไม่ไม่มันนะจริงๆเออได้เป็นเจครับ ไม้ไขว้ไหมโหลูกตา ได้เป็นสิบนะ ไม้ไขว้มาแถวสองไม่มานะ ได้เป็นเจครับสิบ ไม่ลงให้เลยวะ พี่เสกก็ไม่ทำงานเลยพี่เสกเออได้เป็นไม้ไขว้นะท่านี้ โห ลูกตาช่องแรกตัวเดียว สามหมุนนะได้เป็นสิบนะ เจไม้ไขว้ เจไม้ไขว้เคก็ได้เมื่อกี้แม่งได้เป็นเอเฉย โหพี่เสกก็ไม่เสกสักหน่อยว่าตอนนี้ เจ็บหมุนเนี่ยไม่ยอมเสกเลยนะ อ่ะหมุนสุดท้าย อุ้ยจิ้มอืมนั่นแหละเคสวยงามครับ โหพี่เสกแม่งมามาตาสุดท้ายว่ะ โหเคแล้ว แล้วแล้วแล้วล้างเคเป็นเคนะโอ้โห โคตรสวย ช็อตนี้ได้มาหกร้อยแปดสิบนะก็กำไรนะกำไร สองร้อยสามสิบบาทนะ ไปหมุนต่อหมุนต่อไปเพิ่งซื้อ ซื้อดูทรงแม่งจะเกลือ เมื่อกี้ก็เกือบเกลือนะพี่เสกเขารู้หน้าที่เขามาตาสุดท้ายพอดี เออ สวยสวยสวยๆหน่อยโอ้โห โอเค เจมาแค่สามตัว จะไปเล่นต่อยังไงเนี่ย โอ้ย scatter มันชอบมาล่อเว้ย แต่เราหมุนข้างนอกรอบสองมันยังไม่มาเลยนะ ป้วนเปี้ยนเหมือนจะมาจะมามันก็ไม่มานะ แม่งหรือว่าข้างนอกมันไม่ให้หรอวะ เดี๋ยวขอกด auto นะสิบตาตามสูตร โอ้โหพอตามสูตรก็รูดยับเลยนะท่านผู้ชม เออดู เออ เอออ้าว โห สิบตามได้เลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วซื้อแม่งเลย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะเบสิบบาท ได้ scatter มาแค่สี่ตัวนะ สี่ตัวนี้ ถ้ามันได้น้อยนี่ กดเลือกเลยนะสิบหมุนคูณห้านะ ถ้าถ้าตานี้เกลือก็คือก็คือจบอ่ะ เอออะไรมันเคมา เอาตัวคูณมาก่อนนะไม่รีบไม่รีบโอ้โหแล้ววายมาสองตัวไม่มีตัวเชื่อม อะไรเคนะเจ อ่าได้เป็นสิบ เออเจมานั่นแหละ เออคิวอ่ะลูกตานะไหลไปยาวไม้ไขว้เคหน่อย เออได้เป็นเคกับกลางเขนะไม้ไขว้มาแถวสาม โอ้โหไม่มานะท่านผู้ชม ทำมานี่ก็ บันเทิงอยู่เหมือนกันตอนเนี้ยสามร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะ อีกสี่ร้อยขออีกสี่ร้อยเออได้เคนะ อืมสิบมันขวางอ่ะ สาได้ไม่ค่อยเออเอมาหูช็อตนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทเย็ดแม่เคต่อ เออสองร้อยเก้าสิบเก้าโอ้โหไม่ กำไรแล้วช็อตนี้ เอองั้นแหละอีกพันสามร้อยสี่สิบสี่ เออคิวมาต่อสวย ไหลไปไหลไปลูกเอองั้นแหละอีกร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะโอ้โหดูไม่ทันนะช็อตเมื่อกี้โอ้โหแต่ช็อตนี้ได้มาเต็มๆครับเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เกือบสามพันมั้งช็อตเมื่อกี้หนึ่งพันมันมาสองรอบอ่ะพันกว่า แล้วมีตัวเล็กอีกอ่ะโอ้โหท่านผู้ชม มองไม่ทันเลยนะช็อตเมื่อกี้ โอ้โห สามพันสิบหกบาทนะรอบเนี้ยโอ้โหกำไรนะจบจบตอนนี้พอดีกว่านะ ไม่สู้ต่อแล้วแม่งเหนื่อย โคตรเหนื่อยเลยนะนั่งเล่นมาจะครึ่งชั่วโมงอะ โอ้โหพี่ขอตาสุดท้ายหน่อย โอเคครับ ก็ไม่เป็นไรนะไม่มาก็ไม่เป็นไรนะเราได้ไปสามพันสี่ร้อยสี่สิบสามบาทนะช็อตเนี้ยโอ้โห พอพอเนี้ยเลิก ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บิ๊กหม่ำด้วยนะแล้วก็ แตกๆแบบนี้ครับที่ ยูฟ่าสามหกเก้านะลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างหรือว่าแอดที่ไลน์แอดบนหน้าจอนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ